แต่เพราะว่า งานนี้ก็มีทางด้านผู้ยอดเชงนะครับจากคำกองแก้ว แล้วก็คุณพี่สมศักดิ์หรือว่าคุณพี่เปียก นะครับแล้วก็คุณพี่บัวผาคำกองแก้ว นะครับเราก็ได้ จัดงานอุปสมบทนะครับในบุตรชายแล้วก็หลานชาย นะครับเราก็ได้ รับเกียรติจากพ่อแม่พี่น้อง นะครับจากหมู่บ้านของเรา แล้วก็หลายต่อหลายสถานที่ด้วยกันนะครับ ตั้งแต่ช่วงเช้าที่ผ่านมานะครับแต่ก็มากมายเยอะหลายต่อหลายท่านเลย นะครับ พระเจ้าภาพ นะครับก็ขอขอบพระคุณ นะครับ แล้วก็สำหรับในช่วงเย็นวันนี้นะครับก็ขอเชิญนะครับ ท่านที่ได้รับบัตรเชิญออกไป นะครับ มาร่วมรับประทาน